ที่กรองตัวจบ กรองได้ทั้งฝุ่น กลิ่น ขนสัตว์ แบคทีเรีย และไวรัส Smartmi Air Purifier ทู เครื่องกรองที่เกิดมาเพื่อทุกบ้านครับ Smartmi Air Purifier ทู หน้าตาดีไซน์สวยงามด้วยโทนสีเข้ม ขนาดตัวเครื่องสูง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นิ้ว กว้าง สิบจุดสอง นิ้ว น้ำหนัก ห้า กิโลกรัม ครอบคลุมพื้นที่การใช้งานตั้งแต่ ยี่สิบแปดถึงเก้าสิบห้า ตารางเมตร ห้องเล็กห้องใหญ่เอาอยู่หมดครับ ด้านบนเป็นจอ โอ แอล อี ดี ที่เอาไว้เปิดปิด ปรับโหมดและแสดงผลทั้งระดับ pm สองจุดห้า ระดับ ที วี โอ ซี อุณหภูมิ โหมด แสดงสถานะโหมด ยู วี และการเชื่อมต่อครับ รุ่นนี้อัปเกรดจากรุ่นที่แล้ว ให้มีระบบฆ่าเชื้อโรคด้วยแสง ยู วี ที่สามารถกำจัดแบคทีเรียและเชื้อไวรัสได้ มาพร้อมระบบการกรองมากถึง สี่ ชั้น ชั้นแรก Pre-Filter สำหรับกรองขนสัตว์ เส้นผมไปจนถึงฝุ่นละอองขนาดใหญ่ ชั้นที่ สอง Reinforced Wire Frame สำหรับเสริมความแข็งแรงของไส้กรอง ชั้นที่ สาม Activated Carbon Filter สำหรับกรองกลิ่นไม่พึงประสงค์ ควัน สารเคมีต่างๆ ชั้นที่ สี่ HEPA เอช สิบสาม Filter กรองอนุภาคขนาดเล็ก เช่น ฝุ่น pm สองจุดห้า และ pm ศูนย์จุดสาม ไมครอน นอกจากนั้นยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์อัจฉริยะรุ่นใหม่ Laser Particle Sensor อัปเกรดจากรุ่นที่แล้ว ทั้งเซ็นเซอร์อุณหภูมิและความชื้น เซ็นเซอร์คู่ pm สองจุดห้า พี เอ็ม สิบ และเซ็นเซอร์ ที วี โอ ซี ที่ตรวจจับสารเคมีและกลิ่น โหมดการทำงานของ Smartmi มี สาม โหมดด้วยกัน คือ โหมดปกติที่สามารถตั้งค่าในแอป Smartmi Link ตามความต้องการ โหมดอัตโนมัติ ตรวจจับคุณภาพอากาศโดยอัตโนมัติ และปรับความเร็วพัดลมให้เหมาะสม โหมดกลางคืน Sleep Mode ให้คุณสามารถนอนหลับได้อย่างเงียบสนิท ส่วนเรื่องการทำความสะอาด ฝาบนรุ่นนี้สามารถถอดได้ และไส้กรองสามารถเปลี่ยนได้เมื่อหมดอายุการใช้งานครับ สรุปความดีงาม Shopee ว่าดีครับ ประสิทธิภาพดีขึ้นจากรุ่นก่อนหน้า ใช้งานได้ทั้งพื้นที่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Smartmi Link เพื่อควบคุมระบบต่างๆได้ ส่วนข้อแนะนำ ทำความสะอาดเครื่องภายในและภายนอกอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้ววันนี้เรามีโค้ดลด หนึ่งพันห้าร้อย บาทมาแจกด้วยครับ เพียงกรอก เอส เอ็ม ที สองหนึ่งห้า ใช้ก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับ ลิงก์สินค้าอยู่ใต้คลิปแล้ว กดไปช็อปได้เลย ใครอยากให้เรารีวิวอะไร คอมเมนต์มาได้เลยฮะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel Shopee Thailand ของเราไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ